โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่1กันแล้วนั่นเองนะทุกคนซึ่ง คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปแรกเลยของเดือนนี้มั้งใช่ ซึ่งก็ หายกันไปนานเลยนะใช่ก็ไม่เป็นไร ก็กลับมาแล้วนั่นเองนะครับผม ตอนใครที่รอ Minecraft อยู่ก็มาแล้วเนาะโอเคก็อันดับแรกก็ขับตัวขับก่อนเลย เดี๋ยวนอนลิ้นพัน ก็ไม่ได้คลิปนานเรียนอาจจะผ่านสักหน่อยหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะเป็น <laughs> เป็นหวัดด้วยนะก็เลยอาจจะจมูกตันนิดหนึ่งเนาะแต่ก็พออัดได้อยู่เนาะ อาจจะมีเสียงฟุดๆไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยหรือ มีเสียงเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือพี่ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็เลยต้องรีบๆอัดนะ โอเค ก็อันดับแรกเนี่ยก็สำคัญของการเล่น Minecraft เนี่ยก็คือ ทำการ ขุดหินใช่ตัดไม้ขุดหิน อาจจะเบื่อไปบ้างนะทุกคนเธอแบบ ขออภัยด้วย <laughs> โอเคผมก็ตัดหินกันแต่ไม่ใช่ตัดหินสิ ขุดหินกันเลยใช่ ก็ขุดหินเนี่ยแนะนำสักแล้วแต่อะไรกัน <laughs> โอเคก็ไม่ได้คลิปนานโอเคหลังจากที่ตัดไม้ขุดหินเสร็จที่เรียบร้อยเนี่ย ก็ถึงเวลาหาทรัพยากรที่จำเป็นในช่วง เริ่มแรกนะก็พวกถ่านอะไรทำนองนั้นนะโอเคตอนนี้ก็เจออยู่ ใต้น้ำนะก็ขุดได้โอเค ก็ส่วนมอดทุกมอดที่พี่ ลงไปเนี่ยพี่จะทิ้งชื่อเอาไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็ ไปหาโหลดเอาเองนะเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้แล้วกันเนาะโอเคตามนั้น อันดับแรกเนี่ยก็ พี่เสียฟุตฟอตลอดเลยขอไว้ด้วยนะครับผม ไม่ได้อัดคลิปนานก็เลยเป็นหวัดยังไม่หายเลยตั้งแต่ วันจันทร์แล้วแหละนะเป็นได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไม่หาย โอเคก็ อันดับต่อไปเนี่ยผมก็น่าจะไปหา อาหารนะซึ่งพี่เดินมาก็ยังไม่เจอสัตว์สักตัวหนึ่งเลยนะ ก็ถ้าไม่มีจริงๆก็น่าจะต้องปลาแล้วแหละนะ ในน้ำก็พอมีอาหารอยู่ ก็ถ้ามีเสียงเขาต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ โอเคก็ ตัวครับ แล้วก็ ครับเรือใช่ครับเรือ ลืม โอเคครับเรือก็น่าจะไปเกาะอื่นแหละไม่ใช่เกาะนี้เกาะนี้มันไม่มีอะไรแล้ว ไปเกาะอื่นดีกว่าเนาะ หลังจากที่เจอเกาะเนี่ยพี่ก็ได้ทำการ ทุบเรือเนาะซึ่ง <laughs> มาเป็นภาคเลยก็ตอนนี้เนี่ยพี่ก็ได้เจอ
Reimagined.
เกาะใหม่นะ ก็เป็นเกาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเกาะหรือเปล่านะ ก็จะเป็นเกาะแหละ <laughs> ก็จะเป็นแผ่นดินค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละ เป็นเขาเรียกว่าอะไรไบโอมดอกไม้ป่ะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็มีไบโอมเขาเรียกว่าไบโอมเลยนะลืมแล้ว ช่างมันแล้วกันนะโอเค ก็เก็บอ้อยไปด้วยนะถึงตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ในอนาคตน่าจะมีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะ โอเคตอนนี้ก็ หาอาหารนะมีกระต่ายอยู่ จะฆ่าก็ มันฆ่ายากอะกระต่าย ไปหาพวกหมูดีกว่าหมูไปก็ไก่อะแถวๆนี้น่าจะมีอยู่ คิดว่านะตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วด้วย ยังไม่เจอแกะค่อนข้างจะอันตรายเลยแหละ อาจจะเจอแกะสัก 2-3 ตัวก็ยังโอเคนะนี่ไม่เจออะไรเลยอะ ไม่รู้ว่าโดนแกล้งหรือว่าอะไรนะคือมันไม่เจอสัตว์เลยจริงๆนะ ก็หวังว่าจะเจอสักตัวสองตัวนะที่ไม่ใช่กระต่ายอ่ะ ดูเหมือนว่าจะเจอ สิ่งที่มันแปลกๆด้วยแฮะ มันก็ดูสวยดีนะแต่ว่ามันก็ ไม่มีประโยชน์ในตอนนี้ ตอนนี้อยากได้อะไรก็ได้ที่มันสามารถกินได้นะ โอ้ยหลอดอาหารจะหมดแล้ว เจอไก่ เยี่ยมเลย นี่แน่ ขอโทษทีนะน้องไก่พอดีว่าจำเป็นนะ มีเยอะซะด้วย เพิ่งมาเกิดนะเนี่ยเดือนตั้งนานไม่เกิด
Artlist.io.
ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเด้งไหมนะเสียงแชท คงไม่เด้งหรอกมั้ง <laughs> โอเคตอนนี้เนี่ยก็ได้เนื้อมานิดหน่อยเนาะ แล้วก็มีหมูตรงนั้นกับซอมบี้ ก็หมูอะไรกันนะตัวหมูอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีอาหารละมีแม่มดด้วยอ่ะ
Reimagined.
เอาจริงนะวันแรกมันไม่ควรจะมีแม่มดนะแต่มันก็มีมา เฉยเลยแม่มุม มีไก่เอาแมงมุมแล้วกันนะ แมงมุมเนี่ยเอามาทำ มันจะ drop ใยใช่ไหมแล้วก็มาทำแบบ เบ็ดตกปลาได้ใช่ก็จะตกปลาได้นะ โอ้ย นี่แน่โอเค ติ๊ง เมื่อกี้มันเห็น item ใหม่เลยฮะ เป็นเขาเรียกว่า item แบบกระเป๋าใช่ปะ เหมือนถุงใส่เงินเลยเนาะ <laughs> ไม่รู้จะมีประโยชน์ไหมแต่ก็โอเคไม่เป็นไร ขุดรอบๆก่อนแล้วกันนะ ไป ขุดไป โต๊ะครับโต๊ะครับ
Music licensing reimagined.
ตอนนี้ทำประตูก่อนนะรีบๆทำเลยเดี๋ยว monster มันเข้ามาเดี๋ยวจะแย่เอา โอเคประมาณนี้ จึ๊บ โอเคก็น่าจะขุดขยายห้องสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคผมรอหลังจากที่ ได้แคปมาประมาณนิดหนึ่ง จนยันเช้าเนาะ แล้วก็ได้เบคอนเวทมาด้วยแต่ยังไม่ได้ตกปลาเพราะว่า เพิ่งได้มา โอเค
Artlist.io.
ก็ได้เวลาย้าย ถิ่นที่อยู่กันแล้วตอนนี้ก็เช้าที่เรียบร้อย แคปไฟเอาไปด้วย โอเคอันนี้เป็นหลุมที่แบบเอาไว้ดัก monster นะไม่มีอะไรมากหรอก โอเคไป ก็ประตูไว้งี้แหละ
Music licensing reimagined.
item โอเคเนื้อซอมบี้ กินไปทางชีวิตไปก่อนแล้วกันนะ แมงมุม จริงไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้นะแต่มันไส้ นี่แน่ โดนไปซะ โอเค คือเลเวลมันเป็นแบบเนี้ยโคตรดูดีอ่ะ ใช่ซึ่งพี่ก็ทิ้งเอาไว้ใต้ล่างเรียบร้อยนะชื่อ ตัววิธีโหลดเนี่ยบางทีพี่ก็ไม่รู้อะนะบางทีก็ลืมไปเหมือนกัน โอเคผมก็หลังจากที่ ได้ที่เขาเรียกว่าอะไรที่อยู่มาแล้วก็ นั่นแหละได้ที่อยู่มาแล้วไม่มีอะไรมาก <laughs> โอเคผมตอนนี้ก็อาหารชึบๆเดี๋ยวไปย่างก่อนละกันเนาะ ไว้ โดนนิดนึงไม่เป็นไร ตัวนี้ก็เป็นทำเลค่อนข้างจะดูดีนะค่อนข้างจะดูดี แค่ค่อนข้างนะโอเคเอาอ้อยมาปลูกก่อนละกันนะ ในอนาคตน่าจะได้ใช้ วางไป ไม่ใช่วางที่ปลูกไป โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูแถวๆนู้นก่อนละกันนะที่มัน ได้แปลกๆอ่ะ แต่ว่ามันสวยไหมมันก็สวยแหละนะ แต่จริงมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก <laughs> แค่ความสวยงามเฉยๆตรงนู้นก็มีทรายลอยได้ด้วย
Music license.
แล้วก็เป็นภูเขาที่แบบ ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่รู้จะคิดคำอะไรมาเลย มันก็ดูแปลกตาดีนะ เนี่ยแบบเนี้ย มันดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยฮะ โอเคตัดมา เป็นอ้อยเนาะ อย่าสับสนระหว่างอ้อยกับไผ่แหละ ดูใกล้ๆสักหน่อยสิ โอ้ก็ประมาณนี้นะก็ไม่ได้อะไรมากก็แค่แบบ มัน generate มาแปลกๆเฉยๆเนาะ โอเคกลับบ้านดีกว่าไม่ค่อยมีอะไรละ มีเต่าด้วย ดูเหมือนว่าจะทำหมวกเต่าได้ใช่ไหมก็วิธีทำก็คือต้องให้ลูกเต่าตัวเดียวมันจะ drop พวกกระดองเล็กๆมาให้อะไรทำนองนั้นเนี่ยนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ EP 1ก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากเอาชีวิตรอดธรรมดาธรรมดา โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนี่ครับผม สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเจอใหม่นะครับผมก็สำหรับใครที่ยังติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามแล้วเห็นคลิปนี้เนี่ยก็ติดตามกันต่อได้นะครับผมก็